คนพวกนี้มาทำอะไรที่นี่ในยามราตรีแห่งนี้กันน่ะ
ในที่สุดฮีโร่ผู้พิชิตก็กลับมา และต้อนรับอย่างน่าประทับใจแม้ว่าฉันจะพูดอย่างนั้นก็เถิดนะ
คุณเป็นคุณสุดท้ายที่ถูกไล่ออกอาคามิยะไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วที่จริงทุกวันนี้ฉันจะเรียกว่า The Doctor นะ หากกำลังมองหาเพื่อนนักวิจัยเองแล้วก็ตอนนี้เธอถูกคุมขังไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงจะมีความระมัดระวังขั้นพื้นฐาน เธอยังสามารถค้นพบอุปกรณ์ฟังที่พกพาตัวเองได้ มันเห็นได้ชัดเลยว่ายังมีความเข้มงวดของนักวิชาการยังไม่พอนะ
ผู้คนในสุเมรุ นี่เธอทำอะไรของเธอน่ะ
ฉันเพียงแค่เปลี่ยนขั้วไฟฟ้าเพียงเล็กน้อยของพวกเขา และตอนนี้พวกเขายังสามารถฝากข้อมูลลงในจิตใต้สำนึกของพวกเขาได้โดยตรง อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละคนน่ารักเหล่านี้ยังคงเชื่อว่านักเดินทางตอนนี้เป็นฮีโร่ที่กอบกู้โลก <laughs> การทดลองของฉันมันสำเร็จแล้ว และตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สามารถยับยั้งความรักได้อีกต่อไป
ไม่นะ พวกเขาจะทำยังไงดี พวกเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาหรอกนะ หลีกไป ฉันอยู่ตรงนี้เองได้ แต่ผู้ชายคนนี้เป็นระดับผู้บริหารฟาทุอิ พวกเราต้องหนีออกไปนะ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันต้องหยุดพวกเขา ไม่ต้องเป็นห่วง เจอกันอีกทีที่นอกเมืองแล้วกันนะ
ฉันเห็นดูเหมือนว่าจะมีความสามารถที่ควบคุมจิตของพวกเขาได้ มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน งั้นเจ้าคงจะเป็น เทพแห่งปัญญาสินะ